เถ้าถ่านเฮาแช่ไว้หนึ่งคืนพี่น้อง ออกมาเป็นน้ำใสๆ แล้ว เราจะไปรดต้นไม้กันนะคะ
เอาไปกรองแล้วไปกินเลย
เอามาแช่มาล้าง
น้ำจิ้มเอาใช้
เอาจะมาล้าง
น้ำจิ้มเป็นหลอดนี่
น้ำจิ้มเป็นหลอดมัดไว้ลูก ไปรดกันค่ะ ไปใส่น้ำเพลี้ย นี่พี่น้องมันจะเป็นเพลี้ย เรารดไปเลยค่ะ รดไปเลยค่ะ เขาจะหว่านเป็นผง เมี้ยนเชียวล้างถ้วยล้างถ้วยไหม เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายผลงานให้เบิ่งว่าเพลี้ยมันจะหลุดออกบ่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปหน้านะคะ บ่เอามาใส่ที่ยังผู้อ่านอยู่